ทายาทนุกุลาเจนเอกราชตอนนี้ยังศึกษาอยู่ที่เทคนิคสระบุรีครับ และติดตามด้วยฝ่ายหญิงครับนางเอกน้องนุ่น หรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับ เดี๋ยวจะตามด้วยพระเอกคนหล่อคนสวยครับ เอกครับดอกในลูกท่าเรือ ขวามือทางด้านโน้นครับคนนี้ดูมีอายุหน่อยครับมีหนวดพระเอกน้องมิกเอกครับพระเอกสามปอ อย่าลืมอุดหนุนครับ และติดตามด้วยน้องอั๋นนะครับน้องชายของน้องเอ็ม พร้อมด้วยชุดสีเหลืองก็พระเอกน้องเพชร หรือน้องตะวันฉายร่างน้อยครับ ติดตามด้วยดาวตลกน้องเต๋า โอ้ ฉากนี้ออกอันตรายดังๆเลยครับน้องเนี่ย เดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับน้องนัทนะครับ
องค์จอมเจ้า ไทยก็ สน กับเรา ขุนพล ทหาร ได้ครองพระราชฐาน เป็นเจ้า แห่งล้านนาไทย
โอ้
โอ รสราชรุ่งเรืองเฝ้า คิดแต่เรื่อง คู่มั่น จะ เข้าวิวา รอวัน คงจะสุขสันต์สดใส เรา หวังในร่วม พิรม ก็คงจะสม ดังใจ
ใจเย็นๆลูกพ่อ
ไอ้ศึกภายนอกมันไม่เท่าไร แต่ศึกภายในนั้นนา คอยจะมีจิต ริษยา ที่หมดคุณค่า ควรใคร
ไอ้พวกยศใหญ่ ชอบยั่วยั่ว
เอ๋
ไม่ดูตัว ของตน พวกจูจี้ ขี้บ่น ฟันแทบจะทนไม่ไหว
เบื่อพวกนี้แต่ปาก ยามมีศึกหนัก คอยจะหนี
ไม่ใช่พวกอวดดีเมื่อเกิดศึกก็ไม่หนี ไปไหน
ถึงความคิด เราต่างคู่
ไม่ยอม
โอ้โห ไอ้ไทย แม้ปากดีเหลือเกินเก่งจังเลยท่านนะ
ก้มหน้า
เล่นเสียงเล่นเสียงกันด้วยแม่
ก้าวขอ รบด้วย ช่วยกัน จะปราบหมู่มารให้หมด
สู้เขาลูกสู้เขา
จะสร้างความหักโหด ให้พวกมันหมด ความหมาย
นี่ใครที่แข่งพอเราก็ต้องพา ก็จะไม่ไว้หน้า
อารวาสมากเลยทีเดียว
หากใครที่กล้า
เดี๋ยว
มาหามากันเราก็จะ ลงกัน รู้ไกล
ใครคิดเย่อหยิ่ง มาพยอง ชีพมันต้องถึงตาย
ถวายบังคมพระเจ้า
กระหม่อมฉัน ออกยาหน้ามนเทียนถวายบังคมฝ่าบาทด้วยพระเจ้าค่ะ
เก้า
เจริญสุข
พระจิตโลกร ก็หอบผ้าพระองค์ท่านแล้วพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดท่านชโลธร ทุกวันนี้เนี่ยที่พี่เนี่ยปกครองแผ่นดินลานาภัยมาได้ประชาราษฎรอยู่ดีมีสุขนะเป็นเพราะว่ามีเมียดีอย่างเช่นเจ้าและที่สำคัญเลยลูกชายก็โตเป็นหนุ่ เอาไว้ทุกวันหนึ่งให้ขึ้นครองราชย์อาณาไทยต่อจากพี่
หม่อมฉันต้องขอพระทัยเจ้าพี่เช่นเดียวกัน
ขอบคุณครับ
ที่บารมีของเจ้าพี่ทำให้หม่อมฉันกับลูกมีความสุขมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
มองเราแม่ไม่เลย
แม่หลวง
สุ
ยา
ขแสนทานอยู่
ขอได้ชาเสด็จพ่อพี่ค่ะเมื่อไหร่กันพี่ค่ะเสด็จพ่อ
หน้าเวทีครับอารวะหน้าเวทีครับ
ที่เสด็จพ่อ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
จะให้เก้าฉัน ได้แต่งงาน กับน้องหญิงสักทีเลยพี่ค่ะ
ก่อนลูกพ่อ อีกไม่ช้าไม่นานยังไงเจ้าก็ได้แต่งงานกันอยู่แล้ว เพราะว่าเจ้าน่ะเป็นคู่มั่นคู่หมายกัน ท่านสโรธร เจ้าค่ะหน้าที่ของท่านคือรับคำสั่งจากข้าพเจ้าให้ออกตรวจอาณาเขต ของแผ่นดินลานาไทยประชาราษฎรอยู่ดีมีสุขหรือเปล่า
ประชาราษฎรเราอยู่ดีมีสุข เป็นไปพระประสงค์ของพระองค์ท่านเลยพระเจ้าค่ะ
เป็นเพราะความดีของท่านด้วย ส่วนท่าน ออกจากราชกุเชียน
พระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างชีวิตการเป็นอยู่ของท่านสบายดีไหมและครอบครัวน่ะเป็นยังไง
ครอบครัวของฉันสุขสบายดีคุณหญิงจุลกาก็มีความสุขดีพร้อมด้วยลูกของฉันทั้งสองคนเป็นผู้ชายตอนนี้ยังเล็กๆอยู่แต่ถ้าหากว่าครบ20 พรรษาเมื่อไหร่กระหม่อมฉันเนี่ยจะให้มันเป็นทหารรับใช้ชาติแน่นอนพระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นก็ดีเลย ลูกของท่านทั้งสองคนเนี่ยเราจะรับเอาไว้เป็นลูกหลวงเลยก็แล้วกัน
โอ้ ฟาบาทของพระไทยมากพี่ค่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท
แหมกระหม่อมฉันชโลธรยังนึกเสียดาย
เสียดาย
เท่าที่ผ่านมากระหม่อมฉันใช้ชีวิตของความเป็นโสดครองหนุ่มโสดมานาน รู้อย่างนี้กระหม่อมฉันมีเมียแล้วแต่หนุ่มแล้ว เวลาเขาได้ลูกได้หลานก็เป็นลูกหลวงกับเขาบ้าง แหมชโลธรแล้วทำไมท่านไม่หาเมียฮะ เอาเวลาไปหาแต่ผัวเนี่ย ใครจะไปช่ำชองท่านล่ะที่ออกไปยอมตลอด
มาแล้วครับน้องชายครับเอาสัญญาครับเป็นนางซ้ายมือ ไอ้นี่ออกมีเรื่องมาให้แหละ
ไม่ตัว
แต่ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดนี้
อะไร
องค์ตีเพชรแห่งแผ่นดินตัดเชียงแสนได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ที่เพชรกล้า กองทัพ เชียงแสน
มันจำชื่อของแต่ผู้คน
เป็นเมืองขึ้นมานานหลายปี แต่วันนี้ยกกองทัพมา ที่จะแข็งข้ออย่างนั้นเหรอ
แต่พ่อใจอะไรบอกเก้าฉันมาเลยเนี่ย
นี่เป็นคำสั่งจากพ่อ ให้เจ้านำกองทัพ แห่งลานาไทย ออกไปทำศึกกับสัตว์เชียงแสนในครั้งนี้ จำเอาไว้นะลูก การไปสงครามครั้งนี้ พ่อไม่อยากให้มีการนองเลือดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว กษัตริย์ตีเพชรเก้า ขอให้เจ้า จับเป็นมาขึ้นเฝ้าพ่อโทษที
เราได้กล่าวไว้ แล้วเด็กพ่อเข้ามาเลย
เสร็จเสด็จที่เรียกว่าเมืองเจ้าจังเลย
อะไรอ่ะ
แหมเมื่อกี้ลงจากรถมายังชวนกูกินข้าวอยู่เลย
ทำไม
ก็พอเล่นลิเกไปเจ้าจำกูไม่ได้แล้ว พี่น้องกันแท้ๆ
หาทุกคนระวังกู รวบรวมให้พลทหาร ออกสู่กลางสนามรบ จับศึกกับไอ้ตีเพชรจ้า
เราเป็นเจ้าเนี่ย น้องของน้ำเรื่องมันเธอ เอ๋ยในครานี้ ปราบศัตรู ผู้ให้ดี ให้วอดวาย เก่งนักนะออกยาเอาเถอะท่านทำตามหน้าที่ที่ตามมา
ชโลพร มันไส้ เอ๋ยออกยา ถ้ามีโอกาสนานๆจะคอยอาย
ชมการแสดงไว้ในทำนองจากท้องเรื่องลูกที่ถูกลืม